daviddegeaa เมื่อเขาไม่ต้องการ ผมก็จะไป แม้ว่าจะรักสโมสรนี้มากยังไงเดเคอาอยู่ที่manchesterunited มาอย่างยาวนานถึง 12 ปี ผ่านทุกช่วงยุคช่วงที่แย่ช่วงที่ดีมายืนปักหลักเดเคอาคนนี้เหมือนคนปิดทองหลังพระไม่ว่าจะทีมเละขนาดไหนคนนี้เซฟได้ จนมีวลีเด็ดว่าเดเคอามีไว้มึงไม่แพ้แน่นอน แม้ว่าเจ้าตัวสามารถเก็บคลีนชีทแซงหน้าปีเตอร์ชไมเคิลแต่สุดท้ายแล้วต้องแยกทางกันเมื่อยุคสมัยใหม่ในประตูแบบdaviddegeaaไม่ตอบโจทย์เทนฮากไม่มีอีกแล้วสมบัติชิ้นสุดท้ายของเฟอร์กี้รูปที่เหลือแค่เดเคอาคนเดียวในยุคของเฟอร์กี้สุดท้ายและต้องจากลาแมนยูทำแบบนี้กับเดเคอานายสมควรได้รับการอำลาที่โรงละครแห่งความฝันแฟนบอลทุกคนจะตะโกนหานายมันเป็นความทรงจำที่ดีที่งดงามนายสร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรนี้และชื่อของนายจะไม่มีวันถูกลืมเลือนและจะไม่มีใครเอามันไปจากนายได้เลยบรูโน่ ฟาร์นันเดสกล่าวถึงเดเคอามันตกใจมากแฟนผีทุกคนใจหายแทบใจสลายเมื่อเดเคอาสมบัติที่สุดท้ายของเฟอร์กี้ลาแมนยูแล้วก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมกดติดตามพี่เต๋าปีศาจแดงกดไลค์กดหัวใจกดบันทึกการโปรดและกดติดตามมาเยอะๆด้วยเด้อ